สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ต้อนรับเข้าสู่รายการ G four U แล้วเราอยู่กันใน WWE ทู เค ยี่สิบสาม Universe Mode กันใน part ที่ ห้า นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในศึก SmackDown Live นะครับผม หลังจาก part ที่แล้วนะครับผม จบศึก Money in the Bank ไปนี่พระเอกของเราเปิดตัวมาก่อนเลยครับผมกับแชมป์คนใหม่ของ Undisputed ครับผม Universal WWE Championship นะครับผม เป็นคนแรกเลยนะครับผมที่สามารถกดเอาชนะโรมันเรนไม่ได้ที่ครองแชมป์มาถึง หนึ่งพัน วันนะครับผมนั่นก็คือทางด้านของ The Rock ยูกามิครับผมนี่ เราสามารถที่จะโค่นล้ม ทางด้านของอำนาจมืดที่ครองแชมป์มาอย่างยาวนานได้แล้วครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับผมและนี่เราเป็น Fighting Champion ครับผมนี่เปิดตัวมาสุดเท่เลยครับผม ยูกามิคุงนะฮะ เพิ่งได้แชมป์บาดเจ็บอยู่ด้วยนะผมแต่ว่ามาแล้วครับผม แมตช์ต่อไปนี้จะเป็นแมตช์สำหรับหนึ่งยกเท่านั้น เปิดตัวออกมาก่อนนะผมจากทีม Chaos นะครับผมแปลว่าความโกลาหลนะ น้ำหนัก สองร้อยสี่สิบสอง ปอนด์จากโอซาก้านะ แชมป์ WWE นะครับผม The Rock ยูกามินะครับผมนี่เปิดตัวมาคึกจัดๆเลยครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับผมว่าหลังจากเป็นแชมป์เนี่ย ฟอร์มของเขาจะยังคงดีต่อเนื่องหรือเปล่า สิ่งที่น่าสนใจก็คืออาการบาดเจ็บที่ซี่โครงนะผมยังไม่หายนะฮะ โอ้โห แล้วคู่ต่อสู้ในวันนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับผม คีเรียนครอสนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักมวยปล้ำที่ต้องบอกว่าฝีมือไม่ธรรมดานะครับผม แต่ว่าหลายๆคนเบื่อบอกว่าการปล้ำเขาไม่เก่งนะครับผม แต่ว่าบทมันชูเหลือเกินนะ
Expectations have to be high for the champion in this one.
มา กรรมการ บอกพร้อมแล้ว เริ่มแมตช์เลยครับผม โอ้โห ยัดเคแม่งวิ่งเข้ามากันไม่ทันครับผมอุ๊ยต่อยหน้านี่แชมป์โลกเลยนะเว้ย ให้เกียรติกันนิดนึงให้เกียรติกันนิดนึง spear เตะเข้าไปครับผมมานี่ จับหัวทางด้านของเคริครอสขึ้นมาครับผมยูกามิ จับมาเป็นโอ้โหอุรากาเระครับผม มานี่ ขอจับมาเสริมแรง เด้งเชือกและกระแทกเข้าไปเต็มเต็มสะใจเขาสะใจ
Cross is brought to a disadvantage now.
แข็ง แรงอยู่แล้วนะผมยูกามิคุงเสร็จแล้วสั่งให้ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเตรียมตัวม้วนโอ้โห จะ Rolling Thunder Stunner โดนดักไว้ได้ก่อนหน่อยแน่คนกำลังจะเกิดมึงมาดักไว้ไอ้เปรตนี่แม่งชนตกเชือกลงไปเลย ตามขึ้นมาซ้ำอุ๊ยสู้กันมันนะผมอ้อวิ่งชนกันไอเป็นไร spear เข้าไปเต็มเต็ม เต็มลำตัวเต็มลำตัวเสร็จปุ๊บถอยมาตั้งหลักม้วนเป็น Rolling Thunder เอออะไรกันวะเนี่ย เออเดี๋ยวเว้ยโอ้โหดูเหมือนจะได้เปรียบเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะโรโรมันเรนอย่างนั้นเหรอได้สิไอ้แชมป์เก่าแกไม่พอใจก็แน่จริงก็ออกมาสิวะเออคีเรียนบอกอืมลืมกูหรือเปล่าไม่ลืมไม่ลืมเว้ยไม่ลืมไม่ลืมมานี้เสร็จเป็น Unprettier เข้าไปเต็มเต็มครับผม มานี่ ขอจับเวียง เอ้าโดน reverse ไม่เป็นไรไต่เชือกกระโดดหลบมาสวยครับผม clothesline หลบได้และเป็น flying clothesline เข้าไปเต็มเต็ม momentum gain กำลังมา เสร็จปุ๊บจับขึ้นมาเลยครับผมระดับคิริครอส เสร็จปุ๊บใส่เป็น A เอ้ย เอ เอ ไม่ได้ โดนแก้ก่อนไม่เป็นไรกูแก้กลับ มานี่ เตรียมใส่เป็นไซโคลโอ้ไม่ได้อีกเหมือนกันเตะสวนกลับมาม้วน Rolling Thunder Stunner ไปเต็มเต็ม มานี่อุ้ยโดนแก้ครับผมอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหโดนขี้กระเดือกจิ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 กตาจิกตาจิกตามันก่อนโอเคจิกตาตบกระโหลกหนึ่งทีเสร็จปุ๊บมึนมึนก็ต้องโดนครับผมใส่โคลนเจ็ตอาร์มสตรองเข้าไปเต็มเต็มกดกรรมการหนึ่ง สอง สามโอ้โหนั่นสร้างของยากแล้วเนี่ยไซโคลนเจ็ตอาร์มสตรองอย่างนั้นเหรอ โอ้โหโดนรามันเรนออกมาปั่นป่วนแมตช์นิดนึงครับผมแต่ว่าก็ไม่ส่งผลนะฮะแชมป์ Undisputed WWE Champion ของเราอย่างยูกามิก็สามารถเอาชนะคิริครอสมาได้ตั้งแต่แมตช์แรกหลังจากที่เป็นแชมป์มานะครับผมโอ้ต้องบอกเลยว่าศึกสองคนนี้ยังไม่จบจริงๆนะครับเนี่ย อู้แล้วรอบนี้ทามิน่าออกมาด้วยครับผมแปลว่าศึกระหว่างตระกูลยูดิวะยังไม่จบนะเนี่ย ใช่ครับผมนี่ครับผมตัวแทนผู้หญิงคนเดียวของกลุ่มของเรานะครับผมเรนะจังนะครับผมวันนี้จะมาเจอกับเทมิน่านะครับผมนั่นก็กลุ่มของครอบครัวเหมือนกัน เทมิน่าบอกว่าฉันจะไม่ยอมให้เหล่าพี่น้องของฉันนะต้องพ่ายแพ้เธออีกแล้วอ่า ทางด้านเรนะบอกได้เลยหลบมาหนึ่งครับผมกระโดดหลบเสร็จปุ๊บเตะโอ้โหเต็มปากเลยฮะ Clothesline โอ้โหโดนสวนกลับโดยเทมิน่าครับผม บอกเลยว่าเจอเทมิน่านี่เรนะก็เหนื่อยหน่อยครับผม โอ้มันคือมันขนมาทั้งครอบครัวทั้งเกาะซามัวแล้วมั้งเนี่ยจับ power bomb ลงมาอีกโอ้โห ต้องระวังเจ็บนะฮะเนี่ย เคลี้ยงทิ้งเป็นขยะเปียกอีก ตัวใหญ่กว่าเยอะอุ้ยจับขาไว้ได้อีกครับผมเลยนะบอกปล่อยนะปล่อยนะปล่อยได้เลยเออเอาหน้ากระแทกก็อีกครับผมเสร็จปุ๊บโอ้โหเทมิน่ามาวันนี้ดุจริงฮะเสร็จเตะเข้าไปอีกครับผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโดนไปรอบหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับเรนะจังกำลังจะโดนอีกรอบหนึ่งโอ้โห เสร็จปุ๊บโอ้โหโต๊ะผู้บรรยายโดนเปิดทิ้งอีกครับผมเรนะบอกเกินไปแล้วนะมานี่อุ้ยโดนศอกโดนศอก โดนศอกกระแทกเข้าไปอีกครับผม เสร็จปุ๊บจับหัวเลยนะมากระแทกกับโต๊ะนะครับผมเสร็จปุ๊บ จับยกมา จัดแต่งพื้นที่ให้สวยงามต่อยหัวให้สลบสักหนึ่งทีครับผม แย่แล้วเรนะจังอยู่ในจุดที่ไม่ควรจะอยู่เลยนะครับผมตอนนี้ ขึ้นไปแล้วครับผม Superfly อย่างสวยโอ้โหตายครับผม และเหวี่ยงศพเลยนะจังขึ้นไปบนเวทีนะผมเทมิน่าบอกว่าได้เวลาจับกดแม่งเลยแล้วกัน โอ้เลยนะตัวแดงเถือกแล้วครับผมกดหนึ่ง สองโอ้โห ทนได้โอ้โหโกรธหนักเลยครับผมทามิน่าเอาละในเมื่อทน Superfly กับโต๊ะผู้บรรยายได้ลองใส่มาอีกสักรอบหนึ่ง Superfly ถ้าคุณพ่อกดเลยครับผม
Exclamation delivered by Tamina.
one two โอ้โห
Some way escapes defeat.
เทมิน่าบอกนี่มัน เกินไกลแล้วนะ
Your best weapon, but the match still continues.
ทนยาท่าซะเหลือเกินอุ้ยโดนแก้กลับโอ้ยโดนต่อยโดนเตะ
Bodies must be writhing in pain right now.
โดนเตะสองดี โอ้โหน็อกครับ ผม
The breaking point must be on the horizon.
สมแล้วที่เป็น แชมป์หญิงของ SmackDown นะครับผม
Continue forward,
เดี๋ยวนะจังแข็งแกร่งเหลือ เกิน
showing no desire to quit.
เสร็จปุ๊บ เตะการคอแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านี้นี่
We could be seeing a submission here.
มัน ท่านี้โอ้ทุบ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  เสร็จจับเป็นหักคอล็อกโอ้โห
Man, she's got a lot of heart and a lot of guts, but I don't know if she can hang on
ยอมไหมครับทา มิน่า โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้โหล้าด้วยกันทั้งคู่ล้าด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าทามิน่าแข็งแกร่งอยู่ครับไม่ยอมแกะมือออกได้ครับผมโอ้โหโดนตุ้ยตุ้ยตุ้ยหน้าเข้าไปอีกครับผมเลยนะจังต้องปล่อยนะครับผม เอาละ สะบักสะบอนด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าโอ้โหเลยนะเร็วกว่าใส่เป็น เรียบร้อยครับผม Final Heaven ครับผมกด
Crisis mode.
one two three โอ้โหจบแมตช์ครับผมสุดยอดนะเรนะจังทนทนยาท่าซะเหลือเกินครับผมเป็นแมตช์ที่สุดยอดมากๆเลยครับผมเธอทนมาสุดๆอุ้ยแต่ว่าเจ็บดูเหมือนจะเจ็บครับผม เอาแล้วครับผมมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นกับเรนะจังแล้วนะครับผมคือต้องบอกว่าแมตช์นี้เทมิน่านี่ก็โอ้โหต้องบอกว่าใส่หนักใส่เยอะจริงๆครับผม อูเดี๋ยวต้องไปดูทางการแพทย์เลยนะครับผมไมเคิลใช่แล้วผมไม่รู้ว่าเธอรู้สึกดีหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าตอนนี้น่าจะมีปัญหากับทางด้านของซี่โครงแล้วก็ช่วงหลังแล้วล่ะครับ โอ้เธอดูไม่ดีเลยนะเนี่ยต้องไปหาหมอโดยด่วนแล้วล่ะ เอาละครับผมมาวันนี้เป็นแมตช์ของลุงยูกันบ้างครับผมจะเจอกับบุชนะครับผมโอ้โหต่อยตบ ตบ ตบศอก จิ้มหน้าเข้าไปสองทีโอ้โหยังไม่พอแค่นั้นหรอกนะไอ้หนู เออน่ะยังไม่เคยเจอกับสวแบบฉันนะเอ้ยสวคือใครนะครับผมสูงวัยยังไงล่ะไอ้เปรตนี่ไงโอ้โหประสบการณ์ ผ่านมาเยอะ ประสบการณ์กว่าห้าสิบปีเออในมวยปล้ำแล้วครับผมไม่ใช่อะกับการแค่กระทืบไอเด็กเมื่อวานซืนแบบพวกแกโอ้ยงอยเอามาจนบักเกิลยังไม่พอแค่นี้เอาไปอีกด้านหนึ่งโอ้โหบุชบอกกูตายดีกว่า นี่ไงอย่าเพิ่งตายตอนนี้ตายของจริง มานี่ มานี่ เอาไปขึ้นโอ้โห Chaos Smash เสร็จแล้วก็ได้เวลาตายของจริงละไอ้หนูเอ้ยลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเจอกับลาริ โอ้โห วิญญาณออกจากร่างครับผม นับ one two three เรียบร้อยครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม ดูเหมือนว่าจะเป็นแมตช์ที่เหนื่อยสำหรับลุงยูนิดนึงเอ้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเขามาทำอะไรที่นี่กันวะเนี่ย นี่มันหมายความว่าไงอ่ะ อ่า แกเปิดศึกกับลูกหลานของฉัน เพราะฉะนั้นในเวลาที่ฉันจะกลับมาเปิดศึกกับแกเหมือนกัน ถ้าแน่จริงก็มาที่ตรงนี้สิวะ มาเลย และก็มาถึงคู่เอกของ SmackDown ในสัปดาห์นี้ครับผม นี่จอมปีศาจยูจิโร่กำลังจะเจอกับทางด้านของครึ่งของทางด้านแชมป์ tag team ของทั้ง Raw และ SmackDown นะครับผม จากทางด้านของ Bloodline นะครับผม ซานฟรานซิสโก แคลิฟอร์เนีย น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ ปอนด์นะครับผม เขาเป็นครึ่งหนึ่งของแชมป์ tag team Raw และ SmackDown จิมมี่ อูโซ
And you can see it in his
สงครามระหว่างสองตระกูลนี้มันยังเข้มข้นเหลือเกินจริงๆครับผม แต่ต้องบอกว่าตั้งแต่ได้จอมอสูรยูจิโร่กลับมาเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่ายูริวะนี่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยครับผม ก็ยูกามิตอนนี้สามารถเป็นแชมป์ได้แล้วฮะ นี่ฮะ clothesline ไปอีกนี่ไง Meteora เข้าไปฮะ ตอนนี้ต้องบอกว่ากลุ่ม Bloodline เนี่ยครองแชมป์ไปเกือบหมดนะ จะมีที่โรมันเรนที่เสียไป โอ้โห Swanton Bomb สวยครับ กดเลยกรรมการ นับหนึ่งสองโอ้โหเกือบอยู่อะเกือบเกือบเกือบ มานี่ลุกขึ้นมา เสริม โอ้โหท่านี้โคตรสวยครับผมคอกเครียว แล้วก็ตีลังกาเกลียวอัดใส่จิมมี่เข้าไปครับผม มานี่จับมาขอมึงขึ้นไปบนเวที เสริมแรงอย่างรวดเร็ว สั่งให้ลุก ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา springboard เป็น phenomenal forearm เข้าไปเต็มๆครับผม จับมาเตรียมเอาเข่าไปกินกามินกิริครับผม มานี่เวียงอัด turnbuckle ครับผม จับมา ขอบิดตัว เอาตัวพาดเชือกไว้กระโดด เอาเข่าแทงเต็มลำตัวลงไปครับผม เจ็บไหมจีมี่บอกเออมึงมาลองโดนไหมล่ะ โอเคไม่เป็นไร ฉันถามแกไม่ให้แกมายกย้อนฉัน มานี่ โอ้โหสวย somersault senton เข้าไปอีกแล้ว เสร็จปุ๊บถอยตั้งหลักไว้ เตรียมตัวชาร์จจักระไปที่มือขวา เตรียมใส่พันปักษาสี อุ้ยสีดำไม่ติดชิบหายแล้ว ศอกได้ โอ้ยโดนศอกกลับอีกครับผมมันสูสีเหลือเกิน เหลือเกิน มานี่ clothesline เหวี่ยงทิ้งมา rolling blockbuster เข้าไปเต็มเต็มโอ้โหท่านี้โคตรชอบ แล้วก็ชาร์จพลัง เตรียมตัว เตรียมตัวขอมาอุ้ยแม่งเอ้ยศอกได้อีกแล้ว หลบได้เหมือนกัน clothesline ล้มทั้งยืน แกนะแก เก่งนักใช่ไหม เก่งไม่ใช่ไหม มานี่เตรียมไปโดนกระทืบหัวเข้าไป กดแม่งเลย กรรมการ นับ one two โอ้โหทนเหยียบหัวไปได้ไงวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยทนเหลือเกิน ทนยาธาตุนักใช่ไหมศอกเข้าไปสองที เสร็จปุ๊บ ขึ้นเชือก และก็เป็น moonsault หลบกูตามครับผม กูตาม กูตาม เป็นยังไงล่ะ ฮะ มองเห็นได้ยังไงวะเนี่ย ฉันมีเนตรวงแหวนยังไงล่ะไอ้เปรตเอ้ย เตรียมตัวตายได้แล้ว ขอเตะเจาะตาปลาเข้าไปหนึ่งที เสริมแรงมาเป็น The Boom เข้าไปเต็มๆครับผม กด กรรมการ one two three เรียบร้อยครับผม สุดยอดครับผม เป็นชัยชนะที่สุดยอดมากๆเลยของยูจิโร่นะครับผม โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ใช่หรือเปล่าวะนั่นน่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ได้ข่าวว่าแกมีปัญหากับครอบครัวของฉันนี่ ฉันไม่ใช่ใครมาหาเรื่องครอบครัวของฉันนะว่าเย็ดแค่ The Rock comeback ว่านานี้ มาครับผมสัปดาห์ก่อนศึกซัมเมอร์สแลมนะครับผมไทมิน่าโอ้โห superkick ใส่อาริยาเข้าไปเต็มๆแล้วครับผม เสร็จปุ๊บ เนี่ย กำลังจะได้ชิงแชมป์โลกหญิงกับทางด้านของเรนะต้องโอ้โหโชว์มวยตั้มความแกร่งก่อนครับผม นับหนึ่ง สอง สามเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นครับผม คิดว่าเธอน่าจะพร้อมแล้วครับผมกับการเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพลงเลยนะเปิดขึ้นมาแน่จริงก็มาสิได้แล้วอยู่ข้างหลัง อุ้ยแต่ว่าเรนะจังบาดเจ็บที่ซี่โครงจริงๆนะครับเนี่ย อุ้ยตายแล้วออกมาเล่นงานเทมิน่าก็จริงฮะแต่ว่า ในศึกใหญ่เธอจะพร้อมหรือเปล่าครับผมโอ้โหแล้วเทมิน่าแข็งแกร่งด้วยนะฮะ เอาละครับผม การกลับมาสู่ SmackDown อีกครั้งของ The Electrifier แชมป์มหาชน The People Champion ครับผม ดูว่าคนดู Rocky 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 เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมกับ People Champion นะฮะ โคตรเท่ครับผม เอาแล้วครับผม แมตช์ต่อไปนี้สำหรับแมตช์หนึ่งยกนะครับผม เปิดตัวมาก่อนนะ จากไมอามี่ฟลอริดา น้ำหนัก สองร้อยหกสิบห้า ปอนด์ The Rock โอ้โหสุดยอดนะครับผม จากดาราฮอลลีวูดวันนี้เขากลับมาสู่บ้านของเขาอีกครั้งหนึ่งครับผม เพื่อที่จะกู้ศักดิ์ศรีให้กับครอบครัวของเขา ในการสู้กับตระกูลยูดิวะนะฮะ วันนี้มาเจอกับไอ้บุชอีกแล้วเนี่ย ไอ้บุชนี่มันกลายเป็น jobber ไปแล้วนะเนี่ยใน <laughs> จักรวาลนี้ โอ้โห เมื่อก่อนชื่อพีทดันนะผม โอ้โห โดนดัน โดนดันด้วยตีนจริงๆครับผม มาเน่น้อง พี่ไม่ได้ไม่มีปัญหาอะไรกับน้องหรอก แต่ว่าพี่ต้อง comeback สวยๆ ขอตุ้ยหน้าเข้าไปเต็มๆหนึ่งที มานี่จับเป็น belly belly overhead suplex นะครับผม แล้วสิ มาสิ โอ้โห นี่ท่า The Rock เลยนะเนี่ย มานี่ ขอจับมา ยกเป็น backbreaker เข้าไปอีกอะ มานี่ จับมาเตรียมใส่เป็น suplex ข้ามสะโพกไปอะบุชบอกโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกูกูพักกูลงมาพักข้างล่างก่อน เดี๋ยวเราบอกไม่เป็นไรน้องพี่ตามมาเน่ อยากพักใช่ไหมเดี๋ยวพี่พาไปพักตรงนู้นให้แล้วกันนะขี่ม้าทรงเมืองมาเอามา กระแทกกับที่กั้นคนดูครับผม เหวี่ยงขึ้นเวทีไป มานี่น้อง เฮ้ยอย่าให้คนแก่ต้องตามเยอะหน่อยดิ ดีดีทีก็ไปอีกครับผมโอ้โห จับหัวบุชขึ้นมาอีกครับ clothesline รอบที่หนึ่งครับผม clothesline รอบที่สองครับผมโดย The Rock หลบได้มา กระโดด clothesline เข้าไปอีกครับผม กระตืบมึนมึนและเสร็จสิครับผมเตรียมใส่เป็น spinebuster และชาร์จกล้ามมาแล้วมาแล้วมาแล้วท่านี้แหละครับผมแจกปลอกแขนให้มิตรรักแฟนเพลงเอาไปเล่นเลยนึกดืยดึดดืยเตรียมตัวใส่เป็นศอกมาหาเอาเชี่ยแม่งหลบได้เปรตเลย เดี๋ยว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 คิมูระล็อกเดี๋ยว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 เราบอกโอ้โหหลบปุ๊บมึงใส่ใหญ่เลยนะครับ โอ้โหจั่วลมกันทั้งคู่ครับผม ตบอุ้ยโดนตบไม่ได้หรอกไอ้เปรตมานี่จับมาบิดเป็นตีดีทีเข้าไปก่อนเลยครับผม มานี่ตบต่อย เสร็จเอา หน้ากระแทกกับพื้นครับผม กระทืบหัวขออีกทีกูจะเหลือปลอกแขนอีกข้างหนึ่งมามิตรรักแฟนเพลง เอาไปเลย ดึดดืยดึดดืยเสริมแรงมาเป็นศอกมาหาชนโอ้โหคิดถึงจัดเลยครับผมกดกรรมการนับหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยครับผมโอ้โห comeback สวยๆครับผมใครจะไปเชื่อนะฮะว่าเราจะได้กลับมาดู The Rock กลับมาปล้ำแบบนี้เอ้ย เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นกับไฟในสนามเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวยูจิโร่โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นก่อนนะเอ้ยโอ้โหบีบคอ เดี๋ยวนะจับเป็น chokeslam ใส่ The Rock โอ้โห แล้วดูฮะตัวเล็กกว่ากันเยอะนะครับผม เอาละครับและก่อนศึกใหญ่อันดับสองของ ทางด้านของ WWE เนี่ยแชมป์โลกของเราก็มีคิวปล้ำนะครับผมเขาเรียกว่าอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องนะครับผมวันนี้ จะเจอกับทางด้านของ The Awesome นะครับผม The Miz นะครับผมนี่เปิดตัวมาแล้วนะครับผม ต้องบอกเลยว่าสำหรับเรื่องฝีมือการปล้ำเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งมากนะแต่เรื่อง entertain นี่ต้องบอกว่า The Miz เนี่ยแม่งอันดับหนึ่งเลยนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่อันดับหนึ่งก็คือเมียมันสวยมากครับผม เอาละเปิดตัวมาจากฮอลลีวูดแคลิฟอร์เนีย น้ำหนัก สองร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ The Miz เอาละครับมา กรรมการบอกเริ่มปล้ำได้มันนี่เลย spear เข้าไปก่อนนะโอ้โห มาเขาให้เราอุ่นเครื่องกับเดอะมิสขออนุญาต กระทืบแขนก่อนเลยเตะหลังดัดสันดานไปอีกหนึ่งทีหมั่นไส้ที่เมียสวยแต่ไม่เป็นไรเมียกูก็สวยเหมือนกัน เออแต่จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้มันกลายเป็นคู่ <laughs> คู่พระนางเอ่อพิการทั้งคู่ไปแล้วนะครับผม <laughs> ยูกามินี่แม่งก็เจ็บเจ็บอีกนานนะครับผมเพราะว่าโอ้โหมันโดนโรมันเรนกระทืบไว้เยอะนะฮะส่วนเรนะจังนี่ก็ซี่โครงน่าจะหักแล้วเหมือนกันนะเวียงอัด turnbuckle ไปฮะมานี่ ขออนุญาตแต่ไม่เป็นไรฮะบาดเจ็บยังไงลูกปีศาจสู้ได้อยู่แล้วเว้ยเสริมแรงมากระแทกโอ้โหเดี๋ยวพี่บอกเจ็บจริงหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> มานี่ คึกแล้วเสริมแรงมาเป็นโคดี้คัตเตอร์เต็มๆกดเลยกรรมการนับหนึ่ง สองโอ้โหเดอะมิสยังไม่ยอมนะครับผม อาร์ เค โอ เข้าไปเต็มเต็มเสร็จปุ๊บเสริมแรงโอ้โหทำไมมันมันไม่เจ็บ อาร์ เค โอ เลยวะเนี่ยไม่เป็นไรกระโดดเอาตัวกระแทกเข้าไปอีกครับผม
Really caught by
ยอมไหม
be a crucial bit of offense there.
แกจะยอมหรือเปล่าฮะมานี่ ขออนุญาตจับยก เอ ที แอล เข้าไปเต็มเต็มครับผม มานี่ คนดูบอกมานี่นะนักหนาก็จับหัวมันอุ้ยโดนต่อยอุ้ยโดนตบโดนเตะเจาะยางเสร็จเตะหนึ่งสอง สาม แล้วก็ก้านคอขับหลับเลยกู เอาละเตรียมจะใส่ skull crushing ไม่ได้ครับผมเห็นอยู่ทุบหลังเลย มานี่มานี่เดอะมิส จับเตรียมตัวไซโคลน jet arm strong เข้าไปเต็มเต็มโอเคนับหนึ่ง สอง สามชนะไม่ยากเย็นครับผมสบายสบาย พร้อมในการจะไปเจอกับทางด้านของโรมันเรนแล้วครับผมจะเป็นการป้องกันแชมป์นี้ครั้งแรกของยูกามิคุงด้วยนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยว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 หันกลับไปก่อนแชมป์โอ้โห แม่งเอ้ย แม่งยังไม่ทันได้ดีใจเลยครับผมโรมันเรนบอกเอ้ยฉันอยากจะได้ของของฉันคืนน่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวระวังโดนโอ้โหขันขัดตีหน้า โอ้แม่งเอ้ยตัวกูก็ไม่ฟิตอยู่แล้วครับผมนั่นแหละ นั่นแหละคืออนาคตของแกจำไว้ความมืดในตายนั่นแหละแกจะต้องมืดมนเอาแชมป์ของฉันมา
Uh, ready to go in this match.
เอาแล้วครับผมแล้วแมตช์สุดท้ายครับผมริกิชิ
But where, where's their opponent?
รอออกมาเจอกับลุงยูโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงยูบอกครั้งที่แล้วมึงท้าทายกูไว้ใช่ไหมไอ้ ตัวใหญ่เอ้ยกรรมการบอกเฮ้ยไม่เอาหน้าลุงยูมาโถเอ้ยอืมนี่ก็อาวุโสกันมาทั้งคู่แล้วทำไมทำตัวไม่มีความคิดแบบนี้เนี่ย ลุงยูบอกมึงมึงอาจมาพูดกับฉันแบบนี้เหรอเดี๋ยวรอก่อนนะกรรมการเดี๋ยวกูจะฟ้องหมิ่นประมาทมึงแต่ตอนนี้กูกระทืบไอ้เปรตนี่ก่อนมานี่ มานี่มานี่ฮะแกจะยังไงฮะลูกหลานแกคิดว่าจะมาสู้กับลูกหลานของฉันได้อย่างนั้นเหรอฮะ ฮะ ตระกูลของเราน่ะมันต่างกันดูความแข็งแกร่งนี่ซะก่อนเลกิชิบอกน้อยๆหน่อยไอ้เปรตนี่ไงน้อยๆหน่อยอย่างนั้นเหรอ วันนี้จับหัวขึ้นมา ขออนุญาต
Uh-oh, look at what are they gonna do?
ตุยหน้าเข้าไปหนึ่งที
Right to the face.
ทุบหลัง
Right to the back of the neck.
ทุบหลัง
And again.
ทุบสองมือ
Enough.
ทำไมไม่ล้ม
Oh, he fights Rikishi back.
นี่ไง จับมาเตะเข้าไปหนึ่งทีครับผม เตรียมตัวยก power โอ้โห หนักชิบหาย โดนเสยอีกครับผม โอ้โหลิกาชิโหดจัด หนักเท่าไหร่วะเนี่ย เตรียมใส่เป็น suplex เข้าไปอีก โอ้โห ลุงยูบอกบ้าเปล่าวะเนี่ย ดูตัวลุงยูอะใหญ่ขนาดนี้ยังยกลิกาชิไม่ขึ้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกกูอะกูไม่ยอม กูไม่ยอม กูไม่ยอมปล่อยกูลง เสร็จปุ๊บเตรียมมา clothesline หลบได้อีก จับยก
Uh-oh, got snatched up here.
บิด เป็น power slam เข้าไปอีก โอ้โห เตะล้มอีกครับผม
What kind of offense do we need to see from Rikishi tonight if he wants to come out
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันดุ เกินไปปะเนี่ย จับมาเป็น
on top with a win?
belly to belly overhead suplex ครับผม
We need to see his versatile offense.
อุ้ยลิกิ ชิไม่ธรรมดา
Rikishi's a veteran with a deep playbook.
เลยว่ะ ก็บอก แล้วว่า
He can throw hands, toss you around, or even come flying off the ropes.
ดูลูกหลานของฉันสัก ก่อนสิครอบครัวของเราจะต้องเก่ง กว่าแก
He's unlimited. Rikishi, uh-oh.
นี่มันไม่ใช่แค่ศึกเราสองคนแล้ว มันเป็นเรื่องของครอบครัว ฉันจะไม่ยอมให้ลูกหลานของฉันต้องอับอาย
Corey, what superstars get away
หรอกนะ clothesline ครั้งที่หนึ่ง
It's almost unbelievable what we're seeing with our own eyes.
หลบได้มานี่ จับมาเสย back body drop เข้าไปอีก เข้ามานี่ เข้ามา จับเป็น spinebuster เข้าไปอีกครับ
Exclamation point. Did you hear the sound that made?
ผม โอ้ทำไมมันไม่เจ็บเลยวะเนี่ย จับยกมา เตรียมใส่เป็น
Goodness.
Tombstone ครับผม
Leaping tombstone.
ตอกเสาเข็ม
Can Rikishi come back from that?
กด กรรมการ นับ กรรมการแบบนับไม่ได้ครับผม มันติดเชือกไอ้เปรตเอ้ย
Yeah, competition can really bring out the best of people, and I think
แม่งเอ้ยติดช่องติดเชือก โอ้ยโดนศอกครับ ผม
we will be seeing that from them here and beyond.
clothesline ล้มไปอีกครับผม ใจเย็นนะลิกิชิ ลิกิชิบอกไม่ใจเย็นแล้ว มึงมากลางเวทีนี่มาคุยกับกู กูไม่ไป กูไม่ไป ปล่อยกูเถอะ มานี่ suplex เข้าไปอีก โอ้โหทำไมดูลิกิชิมันโหดจังวะเนี่ย
There he goes, right into the corner.
เดี๋ยวโดดไม่ได้หรอกศอกไว้ก่อนครับผม มานี่ต่อย ต่อยอีก หลบได้ต่อยคืน ไม่ได้เตะกลับสวน
Everything.
Neckbreaker ไม่โดนอีกครับผม โอ้โห สวยแล้วฮะ ลุงอยู่ โดนเตะเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ ไม่ได้ ตุยท้อง ตุยท้อง ตุยท้องเข้าไปก่อน เสร็จปุ๊บ ขอต่อยไอ้เชี่ยแม่งก็ต่อยไม่โดนอีก โดนวีอาร์ turnbuckle เอ้ยไม่ได้ ศอกสวนไปก่อน เสร็จต่อยหน้าหนึ่งที มานี่ มึง อัด turnbuckle จับ วางขึ้นเวที มานี่ จับแต่งให้เสร็จครับผม ดูซะก่อนนะ และนี่คือ super heavyweight สองคน มา เตรียมใส่เป็น superplex เข้าไป โอ้โห เวทีพังเลยเย็ดแค่นานี้ โอ้โห what in the world เลยฮะผู้ตัดสินบอก
The official
และโอ้โห ลุงยูเป็นฝ่ายชนะไปเลยเย็ดแค่ และก็หมดเวลาสำหรับสัปดาห์นี้แล้วนะผมมาติดตามกันใหม่สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ใน SmackDown ครับผม บ๊ายบาย